โอ้โห ตอนนี้เราบรรดาขาเผือกขาเมาส์แห่มุงกันด่วนเลยค่ะคุณผู้ชม ที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีหญิงสาวปริศนารายหนึ่งได้ออกมาอ้างว่าตนตั้งท้องกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง อีกทั้งยังอ้างต่ออีกว่า ระหว่างคบกันนั้นเคยคุยกันเรื่องมีลูก เขาดีมาก แต่พอตั้งท้องขึ้นมาจริงๆนั้น ฝ่ายชายกลับไม่ดูแล ถึงขั้นให้ไปยุติการตั้งครรภ์ทั้งนี้ก็ยังมีเพจดังออกมาฟาดคำใบ้ร้อนแรงทำเอาชาวเน็ตเนี่ยหูผึ่งกันทั้งโซเชียล โดยมีใจความประมาณว่า นักร้องร่างเล็กทำสาวท้องไม่รับผิดชอบ พี่ยังเอาตัวไม่รอดจะเอาน้องมากัดก้อนเกลือกินได้ยังไง สุดท้ายไล่ไปทำแท้งพี่ไม่แคร์เพราะพี่มีโลกสี่ใบ ล่าสุดสาวปริศนารายนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ได้มาออกรายการโหนกระแส ในเทปวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมกับหัวข้อเรื่องว่าเปิดโลกสี่ใบของนักร้องดังให้แฟนสาวทำแท้งสุดท้ายทิ้ง ซึ่งเธอนั้นก็ได้ออกมาเล่าเรื่องราวถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเธอนั้นก็ได้เผยไว้ว่าก็ตั้งแต่ตั้งท้องเกือบสองเดือนเนี่ยเราก็ได้บอกฝ่ายชายไปค่ะ แต่ฝ่ายชายเนี่ยกลับกลายเป็นคนละคน ฝ่ายชายก็บอกว่าไม่พร้อมและก็เอาเรื่องทางการเงินมาเป็นข้ออ้าง แล้วก็บอกว่าไม่รักเราแล้วกดดันเราทุกวิถีทาง เขาบอกว่าเขากลัวเสียชื่อเสียง กลัวงานในวงการเป็นศูนย์ เราก็คิดว่าทำไมพูดกับเราแบบนี้ แล้วเขาก็ยังบอกกับเราอีกว่ารักเราน้อยลง บอกบ้านกำลังจะโดนยึดหนี้สินเยอะ ซึ่งตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเรากับลูกเป็นภาระเลยตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์ลงนั่นเอง สุดท้ายพอยุติการตั้งครรภ์แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย จริงๆเราก็ไม่ได้อยากได้อะไรกับเขาขนาดนั้นที่มาคือไม่อยากให้เขาเนี่ยไปทำกับคนอื่น คิดว่าจะดำเนินคดี คือเราอ่ะไม่อยากให้เขาไปทำแบบนี้กับใครอีก ให้มันจบที่เรา เราผ่านจุดตรงนี้มาหนักพอสมควร เรารักลูก แต่เรารักเขามากเกินไป สุดท้ายเราก็ไม่มีอะไรจะพูดกับเขาแล้วอันนี้เราบรรดาชาวเน็ตที่กำลังรับชมรายการโหนกระแสอยู่นะขนาดนั้น ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์เดาสนั่นว่านักร้องลูกทุ่งคนนี้นั้นคือใคร ก็มีทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวสุดสวยอย่างสาวธัญญ่าอาร์สยามเนี่ยก็ได้โผล่คอมเมนต์ในรายการด้วยเช่นกัน หลังจากที่เธอนั้นน่ะถูกพาดพิง ซึ่งเธอนั้นนะคะก็ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าพูดใหม่นะคะ นี่เลิกกันกันยา ไหนๆก็พลาดมาขนาดนี้และก็ยอมรับให้ตรงค่ะ คบซ้อนคือคบซ้อน นี่จับได้ว่าไปหากันตอนตีหนึ่งถึงเลิก จบข่าวกรรม โอ้โห คุณผู้ชมเรียกว่าประเด็นนี้ร้อนแรงสุดๆไปเลย แต่เอ๊ะ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนนี้นั้นจะเป็นใครกันนะ